วันนี้นะครับ เฮียได้ซื้อรถนะครับ สองคันนี้นะครับจากเจ้าของเดียวกันนะครับ มันมีเรื่องราวนะครับวันนี้เฮียจะมาเล่าเรื่องราวนะครับซึ่งมันเป็นสตอรี่นะครับของลูกค้านะครับ รถสองคันนี้นะครับ เชื่อหรือไม่ว่ารถสองคันนี้ทะเบียนเดียวกันนะครับนอกจากทะเบียนเดียวกันนะครับหมวดเดียวกันทะเบียนเดียวกัน เลขตัวถังนะครับ สี่ตัวสุดท้ายเลขเดียวกันนะครับ คิดดูว่าเจ้าของต้องเป็นคน ขนาดไหนนะครับถึงว่าต้องเลือกขนาดนี้นะครับเจ้าของเป็นคนละเมียดละไมขนาดไหนครับถึงจะได้ ทำให้รถยนต์และก็รถมอเตอร์ไซค์นะครับเป็นเลขเดียวกันนะครับแต่วันนี้นะครับด้วยความจำเป็นนะครับลูกค้าติดต่อมาหาเฮียนะครับด้วยความจำเป็นที่จริงลูกค้าไม่ได้มีความประสงค์ที่อยากจะขายรถนะครับแต่ว่าลูกค้ามีความจำเป็นจะต้องไปต่างประเทศนะครับ ซึ่งนานนะครับก็เลยจำเป็นจะต้องขายรถออกนะครับ คราวนี้เอ่อพอดีลูกค้าติดต่อมาเฮียก็เลยเข้าไปซื้อรถนะครับ ก็เข้าไปถึงก็เพิ่งจะรู้นะครับว่า ลูกค้ารถทะเบียนเดียวกันเลขตัวถังเดียวกันแล้วก็ ทะเบียนหมวดเดียวกันนะครับเฮียก็เลยเข้าไปแล้วก็ได้ซื้อรถสองคันนี้กลับมานะครับวันนี้เฮียก็เลยเอามารีวิวให้ดูนะครับ ปกตินะครับเฮียขายรถมาเนี่ยสิบกว่าปีนะครับ ก็ซื้อรถมาก็เยอะนะครับแต่ไม่เคยเจอที่เป็นแพ็คคู่แล้วเป็นทะเบียนเดียวกันนะครับ หมวดเดียวกันเลขตัวถังเดียวกันนะครับ คราวนี้แล้วด้วยการที่เวลาซื้อรถนะครับเฮียก็ไม่ค่อยได้ไปเล่าเรื่องราวหรือว่าไปขอเรื่องราวจากลูกค้านะครับเพราะว่าบางคนนะครับขายรถ เขาขายรถด้วยเหมือนกับว่ามัน เป็นความเจ็บปวดซึ่งจริงๆแล้วเขาไม่ได้อยากจะขายนะครับแต่บางทีบางคนไปต่อไม่ไหวบางคน มีความจำเป็นที่ต้องขายเพราะว่าต้องการใช้เงินนะครับมันมีเรื่องราวมากมายนะครับแต่เฮียไม่ค่อยได้มารีวิวให้ดูนะครับเพราะว่าด้วยความที่เราก็ สงสารลูกค้าด้วยนะครับเราก็ไม่อยากเอามาพูดนะครับเพราะว่าแต่ว่าคันเนี้ย มัน มันมีมันมันมันเป็นสตอรี่ที่ค่อนข้างที่จะเกินความคาดหมายนะครับวันนี้เฮียก็เลยมาพูดให้ฟังแล้วก็คิดว่า เรื่องราวนี้มันไม่ได้กระทบอะไรกับลูกค้านะครับเฮียก็เลยมาพูดให้ฟังนะครับ เพราะว่าโอ้โหบางคนนะครับที่เฮียไปซื้อลูกค้าร้องไห้นะครับขายรถร้องไห้เพราะว่ามีความจำเป็นเรื่องด่วนที่ต้องใช้ตังค์นะครับ คือแต่ส่วนถ้าไปเจอลูกค้าที่เอ้ยขายเพื่อเปลี่ยนอันนี้ก็ยังไม่เป็นไรนะครับขายเพื่อเปลี่ยนก็มีความสุขนะครับแต่ขายเพื่อมีความจำเป็นที่ต้องใช้ตังค์เนี่ยอันนี้เราก็ไม่กล้าที่จะไปรีวิวหรือว่าไปกล้า เอ่อพูดนะครับ คือไม่อยากไปให้ลูกค้ารู้สึกมากไปกว่านั้นนะครับแต่สำหรับคู่นี้ คิดว่ามันเป็นสตอรี่ที่ดีละกันเพราะว่าลูกค้า ที่ขายเพราะว่ามีความจำเป็นต้องไปต่างประเทศนะครับก็เลยขาย แล้วก็โชคดีที่เขาติดต่อเฮียมานะครับเฮียก็เลยไปดูแล้วก็ซื้อกลับมาเลยนะครับซึ่งบอกเลยเลยคู่นี้ซื้อมา ไม่ได้ถูกเลยนะครับ ซื้อมาแพงนะครับ เพราะว่าเออคุยกับลูกค้าก็เออรู้สึกว่าโอเคนะครับ รู้สึกว่ามันมัน ก็ส่วนหนึ่งอะลูกค้าจะต้องไปต่างประเทศด้วยอะไรด้วย เราก็เลยเออโอเค ก็ซื้อมานะครับ แล้ววันนี้ มาถึงแล้วล้างแล้วทำความสะอาด รถคู่นี้นะครับ บอกได้เลยลูกค้ารักษามากคันนี้วิ่ง สองพันกว่าโลคันนี้วิ่งเยอะหน่อยแต่ลูกค้ารักษาดีมาก มาล้างอย่างเดียวแล้วจอดเลยล้างเพิ่งล้างเสร็จเนี่ยแล้วจอดเลยบอกได้เลยว่าสวยสุดๆ แล้วก็คุ้มสุดๆ ที่แน่ๆนะครับ ออกรถกับเฮียนะครับ ใครอยากได้คู่นี้นะครับ ผ่อนไปเลยพร้อมรถยนต์นะครับ ออกรถ หก บาทเท่านั้น แถมเฮียรับประกันให้อีก หก ปีนะครับ แบบนี้รับประกันให้ หก ปี เพราะว่ามั่นใจเลยว่าลูกค้าใช้มาดีมาก แล้วก็ลูกค้า เข้าศูนย์เช็คระยะตลอดนะครับ ยางใหม่ ประกันปหนึ่งอะไรมีให้เรียบร้อยนะครับ ใครอยากได้รีบเลย หก บาทนะครับ ออกรถได้เลย รับประกันให้ หก ปี เดี๋ยวเฮียพาไปดูว่าที่เฮียพูดมาเกินความจริงไหมว่ารถมาสวยจริงไหมนะครับ มาดู นะครับ นี่นะครับ ลูกค้าใช้มานะครับ ยางเพิ่งเปลี่ยนใหม่มาเลยนะครับ แล้วก็ดู ใช้รถแบบว่า สะอาดมากริ้วรอยไม่มีนะครับ ใช้รถแบบว่าสะอาดมากริ้วรอยไม่มี อันนี้ไม่ได้มีไม่ได้เกิดจากการบิ้วนะครับ อันนี้ ลูกค้าใช้มาแบบนี้เลย เราแค่ล้างดูดฝุ่นเฉยๆดูนะครับ แผงประตูประตูไม่มีถลอกสวิตช์อะไรไม่มีถลอกเลย ซึ่งรถคันนี้ปี สองพันสิบสี่ นะครับ แล้วก็เป็นตัว เอส วี นะครับ คันนี้เป็น เอส วี นะครับ ก่อนลูกค้าจะซื้อนะครับ ก็มีเรื่องราวอีก ลูกค้าอยากได้ เอส วี Plus แต่ เอส วี Plus ยังไม่ออกนะครับ ต้องรอ แปด เดือน ลูกค้าก็เลยตัดสินใจซื้อคันนี้ ซึ่งท็อปสุดในตอนนั้นนะครับ ก็ซื้อมานะครับ สวยๆนะครับ บอกเลยเลยลูกค้าใช้รักษามาก ไม่มีริ้วรอย ไม่มีริ้วรอย ต้องบอกว่าไม่มีริ้วรอย ดูแม้แต่ scuff plate หรือว่า รอยด้านข้างนะครับ ไม่มีรอยรองทงรองเท้าอะไรทั้งสิ้นนะครับ บอกว่าใช้รถได้สุดยอดมาก นี่นะครับ มาดู ข้างหลังนะครับ แผงประตงประตูเบาะเบอร์สวยอยู่ในที่ในทางเรียบร้อย นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ ใครหาอยู่รีบเลย หก บาทออกรถได้เลยรับประกันให้ หก ปี ดูทะเบียน สามกไก่วแหวน เก้าศูนย์ห้าห้า กทม ไม่ใช่เลขแพงนะครับ แต่ว่าเป็นเลขที่มีเรื่องราวนะครับ ดู สามกไก่วแหวนกรุงเทพเก้าศูนย์ห้าห้า นะครับ เป็นเลขเดียวกัน ซึ่งหายากมากนะครับ ในแพ็คคู่มอไซค์รถยนต์ เลขเดียวกัน หมวดเดียวกัน จังหวัดเดียวกันนะครับ คันนี้ เวป้าสปิน คันนี้ Jazz จี เค เอส วี ใครอยากได้ ทักมา ให้เร็วนะครับ ซื้อรถได้ story ได้เรื่องราว ที่ดี แบบนี้นะครับ สนใจ Ae Autocar เท่านั้นนะครับ TikTok ฝากกดติดตามให้ด้วย ถ้าไม่กดติดตามเฮียไม่เห็นคอมเมนต์นะครับ เพราะฉะนั้นฝากกดติดตามให้ด้วย วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ